สวัสดีครับผมนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing Thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่ครับณหมายนิปปอนนะครับผมวันนี้มา test ตรงปากท่อดูนะครับผมเอ่อตรงแทงน้ำใหญ่นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวเปล่าลงไปไม้แรกยังไม่ทันตั้งตัวครับตะเพียนสายฝ่ามือไปตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆเลยครับผม สวยครับผมตะเพียนครับ
Yahoo!
ปลาตัวนี้นอนได้เยอะเลย
อ่านี่แหละดี ไซส์ ความสวยดิ
เออก็ ตกปลามอเตอร์เลย
ไซส์นี่ไม่ยังพอกิน เอ้านอนกิน
ผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับ ใน อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่หน้าหมายนิปปอนครับอ๋อ อยู่ตรงหมายตรงนี้นะครับผมโอ้โห ตรง ท่อตรงนี้นะครับ ตรงปากท่อตรงนี้ครับผมตอนเช้าก็กินดีอยู่ครับแต่สายมาเงียบสนิทเลยนะครับผมเดี๋ยวก็เราก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านฝนกำลังจะมาครับผมโอ้หมายนิปปอนต้องทยอยเตรียมตัวเก็บอุปกรณ์ทีมนี้ก่อนนะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมตอนนี้ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับ ใน อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่นะครับถ้าหมายนิปปอนนะครับผม ตรงแทงน้ำตรงนี้ครับผมคณะตรงหน้าดินหลายท่านกำลังทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม วันนี้เรามาดูปลารวมครับได้ประมาณนี้ครับผม โอ้ได้ไม่ค่อยเยอะครับผม คัดไซส์ไปครับผมสักสิบกว่าตัวนี่ครับผมปลาตะเพียนกับปลานิลแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมจะไปหมายไหนต่อคอยติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ